เคล็ดลับความสำเร็จข้อที่ สิบเอ็ด จงซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเต็มที่ ความคิดคือต้นกำเนิดของความมั่งคั่ง ความสำเร็จ วัตถุสิ่งของ รวมถึงการค้นพบ และสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งมวล บางทีคุณสมบัติที่มีค่าและน่ายกย่องที่สุดที่คุณจะพัฒนาขึ้นมาได้คือ การมีชื่อเสียงในฐานะคนที่มีความซื่อสัตย์อย่างแท้จริง จงมีความซื่อสัตย์อย่างเต็มที่ในทุกสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือการกระทำใดๆก็ตาม อย่ายอมลดทอนความซื่อสัตย์ของคุณ จำไว้ว่าคำพูดจะผูกมัดตัวคุณ และความน่าเชื่อถือของคุณคือหัวใจสำคัญที่สุดในการทำงาน และการทำธุรกิจ ธุรกิจทุกประเภทที่ประสบความสำเร็จล้วนมีพื้นฐานอยู่บนความไว้ใจ ถ้าหากจะวัดว่าคุณประสบความสำเร็จในการเป็นเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวเองมากแค่ไหน ก็เพียงแค่ดูว่าจำนวนคนที่ไว้ใจคุณ เต็มใจทำงานให้คุณ ยกย่องนับถือคุณ ให้คุณยืมเงิน ซื้อสินค้าและบริการจากคุณ และช่วยเหลือคุณในยามลำบากนั้น มีมากน้อยแค่ไหน ลักษณะนิสัยของคุณ คือสมบัติอันล้ำค่าที่สุดที่คุณจะพัฒนาขึ้นมาได้ในชีวิตนี้ และลักษณะนิสัยของคุณในสายตาของคนอื่นๆ ก็มีพื้นฐานอยู่บนความซื่อสัตย์ที่คุณแสดงออกมานั่นเอง กุญแจดอกแรกสู่ความซื่อสัตย์คือ การจริงใจต่อตัวเองในทุกๆเรื่อง จริงใจต่อสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณ การจริงใจต่อตัวเองหมายถึงการทำสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดีเยี่ยมที่สุด คนอื่นๆจะมองเห็นความซื่อสัตย์ของคุณได้อย่างชัดเจนผ่านคุณภาพงานของคุณ กุญแจดอกที่สองสู่ความซื่อสัตย์คือ การจริงใจต่อผู้คนรอบตัวในชีวิตของคุณ จงใช้ชีวิตอยู่กับความจริงกับทุกๆคน อย่าพูดหรือทำในสิ่งที่คุณไม่เชื่อว่าถูกต้อง ดีงาม และซื่อสัตย์ อย่าเสี่ยงเอาความซื่อสัตย์ไปแลกกับสิ่งใดก็ตาม จงใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่สูงที่สุด เท่าที่คุณเคยได้ยินมา ต่อไปนี้คือคำถามที่คุณต้องถามและตอบเป็นระยะระยะ โลกที่ฉันอยู่จะเป็นเช่นไร ถ้าหากทุกคนบนโลกเป็นเหมือนฉันหมด คำถามนี้จะบีบให้คุณตั้งมาตรฐานกับตัวเองสูงขึ้น และค่อยๆยกระดับมาตรฐานนั้นให้สูงขึ้นเรื่อยๆ จงทำเหมือนกับว่าทุกคำพูดและการกระทำของคุณจะกลายเป็นกฎสากลที่ทุกคนนำไปปฏิบัติตาม จงปฏิบัติตัวราวกับว่าทุกคนกำลังเฝ้าจับตามอง และเลียนแบบพฤติกรรมของคุณ และในยามที่เกิดความลังเลไม่แน่ใจ ให้เลือกทำแต่สิ่งที่ถูกต้องเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรหรือต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม